ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาดู อุปกรณ์ทำเครื่อง กาแฟดื่มเองที่บ้านนะครับ ช่วงนี้นี่จะไปหากาแฟดื่มตามร้านค้าหรือร้านที่ทำกาแฟสดเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคไวรัส เลยได้ สั่งอุปกรณ์บดกาแฟมา ดื่มเองนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยเป็นชิ้นตัวบด อุปกรณ์ทำ กาแฟเนี่ยมาดูกันว่า มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดู ก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เพราะคอกาแฟสดที่ ชอบ ดื่มกาแฟเนี่ยนะครับลองลอง ดูนะครับเผื่อจะชื่นชอบวันนี้ชิ้นที่หนึ่งมันมาถึงแล้วก็เลยทำให้ดูก่อน นะครับ ดูนะว่านี่เป็นตัวดูรูปก่อนคลาสสิกนะครับเนี่ย เป็นรูปสวยงามมาก แต่ตัวจริงอยู่ข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อนผมแกะก่อน แกะค่อนข้างยาก ปกติถ้าเราจะไปซื้อ กาแฟดื่มเองนะครับ ก็แก้วละหลายบาทแต่นี้ ถ้าซื้ออุปกรณ์มาทำเองแล้วที่บ้านเนี่ย มันจะประหยัดลงไหม อันนี้ดูนะครับชิ้นที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นตัวปั่นหมุนบดเม็ดกาแฟ นี่นะครับสวยงามคลาสสิก โอ้โห มันเหมือนกับ อุปกรณ์วัตถุโบราณอะไรอย่างนั้น เหมือนถ้วยรางวัลนักมวยหรือว่าถ้วยนักบอลนะเนี่ย นี่นะครับเราก็จะใส่อุปกรณ์ตัวบด เข้าไปในนี้เดี๋ยวการประกอบเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ๋ออยู่ที่นี่เองเนี่ยนี่ แล้วก็พอบดได้เสร็จเนื้อกาแฟก็ โอ้โห ดึงออกยาก นี่ แต่เท่านี้ ก็ประมาณหนึ่งแก้วเป็นผงแล้วก็เทใส่ลงไปในแก้วเทน้ำร้อน สวยงามสวยงามดูนะครับเนี่ยสวยงาม โอ้โหเหมือนบ้านคุณหลวงเลยนะอุปกรณ์พวกนี้
ทำไมแค่ ออกมา มาดูซ้ายอิตาลีอะ
อันนี้ก็ประกอบเข้าไปเป็นเกลียว นะครับ หมุนเข้าไป นะเปิดเอาเม็ดกาแฟใส่ไปในนี้แล้วก็ปิดนะครับแล้วก็หมุน ปื๊ดโอ้โห มันคลาสสิกแล้วมันดูดีอ่ะมันได้อารมณ์ของการดื่มกาแฟสด นะครับ ทำดื่มเองที่บ้าน นะครับนี่เป็นเครื่องที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะที่สั่งมายังมีอีก ครบเมื่อไหร่แล้วเราจะมา รีวิวให้ดูว่าการทำกาแฟดื่มเองที่บ้านมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับนี่เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองนะครับในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ